ก่อนจะไปดูเรื่องของการเมืองการมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่าก็จะต้องบอกกันว่าเวลาที่ท่านท่านนายกเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยท่านไปแต่ท่านไปทำภารกิจอะไรยังไงบ้างเพราะมักจะมีคนมาบอกว่าไม่เห็นทำอะไรเลย
ครับ นี่ผมไปเห็นไปเห็นอ่าสื่อสื่อหนึ่งนะเขาจะไม่ต้องเอ่ยเขาหรอกนะ
ฮะ ค่ะ
เขาก็เอาภาพนายกที่ลงเครื่องบินนะนะแต่แล้วก็
อืม
เนี่ยแล้วก็บอกประยุทธ์ไปเบลเยียม โชว์แต่ถ่ายรูป
อ๋อค่ะ
เอาแต่ถ่ายรูปมาโชว์
โธ
ก็เขาเพิ่งลงไปถึงเครื่องบินคุณจะให้เขาไปเจรจากับ สจวตหรือไง
ว่าใช่ก็เขาเพิ่งลงจากเครื่องบินน่ะ
เออ เนี่ย ภาพเนี้ยแล้วบอกประยุทธ์ไปเบลเยียมไม่เห็นได้อะไรเลยไม่เห็นบอกว่าได้อะไรเลยแค่โชว์รูปถ่ายเฉยๆ
เดี๋ยวเขาเขาเพิ่งไป <laughs> ภาพที่โชว์เนี่ยเขาเพิ่งจะแบบเหยียบแผ่นดินของเบลเยียมเลย
เออนะ
ไม่ใช่ว่าเขากลับมาแล้วนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะเดี๋ยวกำลังจะเล่าให้ฟังด้วยท่านนั้นน่ะไม่รู้ใครที่คุณปรเมศเล่าถึงเนี่ย
ครับ
ติดตามข่าวด้วยนะคะว่าท่านนายกไปเนี่ยไปทำอะไรยังไงบ้างก่อเกิดผลประโยชน์อะไรกับประเทศไทยบ้างติดตามข่าวบ้างจะได้ไม่ไม่ตกข่าวนะคะแล้วก็ไม่ปล่อยไก่อะไรแบบนี้ออกมานะคะ
อ่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านไปเข้าร่วมประชุมโต๊ะกลมผู้บริหารระดับสูงค่ะในช่วงกลางวันของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นเวลาตามท้องถิ่นของกรุงบรัสเซลส์นะคะที่โรงแรมโซฟิเทลบรัสเซลกรุงบรัสเซลราชอาณาจักรเบลเยียมค่ะซึ่งงานนี้จัดโดยสภาธุรกิจสหภาพยุโรปอาเซียนนะคะพร้อมกับมีนายฝ่ำมินจิตนายกรัฐมนตรีของเวียดนามแล้วก็นายแฟร์ดินานด์โรมูอัลเดสมาโคสจูเนียร์ ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ค่ะก็ได้เข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะท่านนายกก็บอกว่ายินดีที่ได้พบกับผู้บริหารของสหภาพยุโรปและผู้บริหารจากภาคเอกชนชั้นนำของยุโรปค่ะเพื่อจะได้มารับฟังข้อเสนอแนะแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างภูมิภาคอาเซียนยุโรปแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากโควิดด้วยนะคะท่านนายกก็บอกว่าท่านได้พูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้เดินหน้าสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำโดยขับเคลื่อนผ่านโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะเน้นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งไทยในฐานะประธานเอเปกในปีนี้ก็ได้ผลักดันเรื่องนี้ในกรอบเอเปกจนบรรลุเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี นายกรัฐมนตรีนั้นจึงยินดีที่สหภาพยุโรปมีข้อริเริ่ม Global Gateway ซึ่งสอดคล้องกับเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะและจะได้สนับสนุนกับกรอบการฟื้นฟูที่ครอบคลุมของอาเซียนได้นะคะซึ่งทางสหภาพยุโรปมีความเชี่ยวชาญและทรัพยากรที่จะช่วยสนับสนุนอาเซียนทั้งเรื่องของการผลิตและการลงทุนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยในโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนั้นได้เสนอความร่วมมือหลักในสามด้านนะคะเพื่อช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของอาเซียนและสหภาพยุโรปให้ควบคู่กันไปอย่างยั่งยืนค่ะทั้งเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพและความยั่งยืนอาศัยการเงินสีเขียวหรือการลงทุนเพื่อความยั่งยืนควบคู่กันไปด้วยนะคะซึ่งท่านก็ยินดีที่หลายองค์กรและธนาคารในสหภาพยุโรปร่วมสนับสนุนเงินทุนให้แก่กองทุนการเงินสีเขียวของอาเซียนเพื่อส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนอกจากนั้นค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ยังได้เชิญชวนให้ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปร่วมกับเขตเศรษฐกิจในเอเชียที่มีการพึ่งพาการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี สูง พิจารณาความร่วมมือในการจัดทำ แอล เอ็น จี ในตลาดโลกรวมทั้งบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการนำเข้า แอล เอ็น จี เช่นท่าเรือแล้วก็คลังเก็บ แอล เอ็น จี เพื่อช่วยลดความผันผวนด้านของราคาด้วยประเด็นที่สองนะคะคือเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าค่ะเดี๋ยวบอกว่าอาเซียนเองมีเป้าหมายสู่พลังงานสะอาดและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะการเพิ่มสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนพลังงานในอาเซียนภายในปี หกแปด เพื่อสนับสนุนเป้าหมายนี้ไทยก็ได้เริ่มขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในประเทศให้ผลิตสินค้าจากพลังงานสะอาดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยน้ำดีก็บอกว่าหวังว่าสหภาพยุโรปจะพิจารณาสนับสนุนความพยายามนี้ผ่านการอำนวยความสะดวกและลดภาษีสำหรับการนำเข้าและส่งออกสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมระหว่างอาเซียนกับสหภาพยุโรปรวมถึงพิจารณาให้สิทธิช่องทางพิเศษสำหรับสินค้าสีเขียวหรือว่า Green Lane ด้วยและสุดท้ายค่ะเรื่องของการยกระดับมาตรฐานของอาเซียนไปสู่การค้าที่ยั่งยืนนายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมสหภาพยุโรปในเรื่องของการมีมาตรฐานทางการค้าที่สูงนะคะทั้งด้านกฎระเบียบสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งล้วนและเป็นเรื่องที่อาเซียนกำลังพยายามพัฒนาหวังว่าสหภาพยุโรปจะร่วมมือกับอาเซียนและไทยในการส่งเสริมศักยภาพนี้เพื่อยกระดับมาตรฐานของอาเซียนให้ทัดเทียมกับสหภาพยุโรปมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนการจัดทำ เอฟ ที เอ ที่มีคุณภาพสูงและครอบคลุมซึ่งเป็นแนวทางสำหรับการเจรจา เอฟ ที เอ อาเซียนกับ อี ยู ในอนาคตด้วยค่ะ
เอ่อผมผมวงไว้นิดหนึ่งนะที่เมื่อกี้คุณอันธยาอ่านให้ฟังเนี่ย นึกถึงที่คุณทักษิณพูด ตอนประชุมเอเปกจำได้ไหมที่เราบอกเอ๊ะคุณทักษิณหายไปไหนแกอยู่แกก็ออกมาพูดแกก็บอกว่าโอ้ย เชยอ่ะไปไปเอาเรื่อง บี ซี จี มาเนี่ยเขาพูดกันมาเมื่อยี่สิบปีที่แล้วสหประชาชาติโน่นนี่นั่นจำได้ใช่ไหมครับ
จำได้ค่ะ
ปรากฏว่าสิ่งที่คุณทักษิณบอกว่าเชยเนี่ย
ค่ะ
นะในข่าวที่เมื่อกี้คุณอธิยาอ่านให้ฟังเนี่ยมีท่อนหนึ่งบอกว่านายกรัฐมนตรียินดีที่สหภาพยุโรปมีข้อริเริ่ม Global Gateway ซึ่งสอดคล้องกับเศรษฐกิจ บี ซี จี
มันเป็นเทรนด์ของโลกอะค่ะ
มันเป็นเทรนด์ของโลกมันเชยที่ไหนอะนะอย่างว่าแหละคนที่
ค่ะ
อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวในช่วงนี้ก็เลยตก
คือแต่เรียนเข้าใจทางการเมืองนะเขาก็คงไม่ตกเทรนด์หรอกแต่ด้วยความที่เขาจะมาชื่นชมว่าโอ้หัวข้อในปีนี้เนี่ยมันทันสมัยมันดีมากมันก้าวหน้ามาก
อืม ก้าวหน้าจัง เออ
พูดไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพรรคหางแถวจะงง
ไม่ได้จะมาชมไม่ได้เลยค่ะก็ต้องหาเรื่องตำหนิหน่อย
นะกลับตัวไม่ทัน เออเนี่ยนะ ว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีการเสนอเป็นวาระในเอเปกแล้วก็ที่ประชุมของเขตเศรษฐกิจทุกเขตเนี่ยเขาก็ขานรับกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องล้าหลังไม่ใช่เรื่องเชยนะอย่างนี้เขาเรียกว่าพวกองุ่นเปรี้ยว
ค่ะ อ๋อ
นะคือรู้ว่าหวานแต่บอกว่ามันเปรี้ยว
ค่ะค่ะ
นะเพราะตัวเองไม่ได้กิน
ค่ะ
นะเออตัวเองไม่ได้ไปนั่งอยู่ด้วยหรือคนของตัวเองไม่ได้ไปนั่งอยู่ในที่ประชุมนั้น
ค่ะ อ๋อ นอกจากองุ่น
ก็เลยบอกว่า <laughs> พวงละสองแสนก็เปรี้ยว
นอกจากองุ่นเปรี้ยวแล้วเนี่ยยังกินไปแล้วก็ตาร้อนไปด้วยนะ
เออ
อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญของการไปประชุมในรอบนี้นะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
คือเขาไม่ได้ไปถ่ายรูปนะ
ค่ะ คือถ่ายรูปคือมันก็ต้องถ่ายอะค่ะ
ถูกไงคือไม่ถ่ายก็ไหนอะไปไม่เห็นมีรูปมาเลย
ค่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติมากที่ต้องถ่าย
เออ คือไม่ได้ไปถ่ายรูปเฉยๆใครจะบ้าผู้นำประเทศไหนจะบ้าเพื่อที่จะเอ่อเสียเวลานั่งเครื่องบินไปข้ามทวีปไป
ค่ะ แล้วก็ไปถ่ายรูปเฉยๆมีไหมคะ
อ๋อแต่ไม่แน่นะบางคนบอกว่า
มีไหมคะ
ในอดีตก็อาจจะมีนะไปแล้วก็ไม่ได้ไปจิ้มเป็นอันไปไปแต่งชุดประจำชาติไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออก็อาจจะมีบ้างแต่ว่านี่ไม่ใช่เนี่ยก็เล่าให้ฟังแล้วนะคะ
นะ เออ
ว่าอันเนี้ยวาระหนึ่งก็ไปพูดคุยแล้วก็มาพูดคุยแล้วก็รวมถึงหาแรงสนับสนุนจากทาง อี ยู ด้วยนะคะ ที่จะทำให้เศรษฐกิจทั้งไทยแล้วก็ในอาเซียนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะ